คันนี้มาปุ๊บมาสวนมาแล้ว
ใช่ อันนี้ อันนี้คือผมอะจะออกไปนู่น แล้วเขาพุ่งออกมาจากซอย แล้วเขาก็คุยโทรศัพท์อะพี่ แล้วไม่ได้มองทางผมพี่
อ๋อ อ๋อหมายถึงมันออกมา
แล้ว
มันออกมาจากซอย
ออกมอง มองแต่ทางซ้ายไม่มองทางขวาพี่ แล้วก็คือ
อ๋อเรามาทางเอก
เรามา ใช่ครับ เรามาทางเอก เรามาถึงจุดที่ว่ารถมันไม่ควรออกมาแล้วอะแต่ว่าเขาก็ยังพุ่งออกมา
อืม
แล้วผมหลบ
อา
เบรกแล้วนะ
อา
หลบแล้ว
อา จังหวะ จังหวะชนเสร็จแล้วยังไงต่อ?
โอ้โฮ เนียนครับ คุยโทรศัพท์แล้วขับหนีเลย
อืม ก็ขับหนีไปเลย
ใช่ครับ
อืม
อันนี้คือเส้นทางที่เขาหนีอะพี่
อ๋อ เขาก็บึ่งหนีไปเลย
เนี่ยแล้วใช่ครับ
แจ้งความไว้แล้วที่ สภ.ช้างเผือกเมื่อหลังเกิดเหตุใช่ไหม?
ใช่ครับ ใช่
อืม
แล้วนี่คือเขาหนีมาปุ๊บ แล้วเขาก็ไปโผล่อีกทีตรงเนี้ยครับ ข้างบ้านตรงนี้ หก ที่จับโทรศัพท์หัก ไฟเลี้ยวยุบ ไฟหน้ายุบ
อืม
โครงข้างขาตั้งแตก หายแหว่งเลยพี่ แล้วก็เนี่ยฝั่งซ้ายมียุบเพิ่ม จากที่ยุบอยู่แล้ว แล้วยุบเพิ่ม
อืม
แล้วแล้วโครงไฟหน้านี่คือหักเข้าไปอีกกว่าเดิมเนี่ยพี่
อืม
ใช่ ก็คือผมอะขับมาทางเอกนะครับ อ่า ผมจะไปส่งอาหารทาง จะถึงสามแยกแล้วครับ อยู่ตรงหอพัก อ่า อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ครับ แต่ว่าอยู่ตรงหน้าโรงรับของเก่ารีไซเคิลนะครับผมก็คือผม
ครับ
ผมมาแล้วมาจุด มาถึงจุดตรงที่ อ่า รถฝั่งตรงข้ามไม่ควรออกมาแล้ว เพราะว่าผมก็มาด้วยความเร็วประมาณ สามสิบแปดสี่สิบ นั่นแหละครับ
ครับ
แล้วคือคู่กรณีก็คือออกมา
ออกซอยมา
ออกซอยมามองทางซ้าย แล้วก็ขับรถมือเดียว
อืม
คุยโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก
อืม
แล้วก็คือชนผมเสร็จ เอ่อ เขาแค่ยิ้มให้ แล้วก็ชะลอเหมือนจะเจรจา สุดท้ายเขาคุยโทรศัพท์แล้วขับรถหนีไปเลยครับ
อืม ก็คือตรงนี้เราได้ หลังเกิดเหตุเราได้แจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้ว
ครับผม
แต่ แต่ผ่านมา สอง วัน คือยังไงตอนนี้ตำรวจให้ ให้ ให้ให้ข้อมูลว่าไงบ้างครับ?
ให้พวก คือให้ผมไปหาหลักฐานมาว่าชนยังไง แล้วก็เขาหลบหนีทางไหนครับผมแต่คือป้ายทะเบียนเราไม่ทันเห็น
อืม
เพราะว่ามันมืดด้วยนะครับ
อืมก็คือยังไม่ได้เบาะแสของคู่กรณีว่างั้น
ครับผม ครับผม แต่รู้
ครับ ถ้า
แต่รู้ว่าเขาหนีไปทางไหนครับผม แล้วก็ไปจบที่ตรงไหนครับ
อ๋อ อา ลักษณะ ถ้าจำลักษณะรูปร่างของเขาได้ไหมครับว่า เป็นชายอายุประมาณเท่าไรยังไง?
น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ขึ้นนะครับ แล้วก็
อืม
อ่า เป็นคน น่าจะเป็นคนในพื้นที่ เพราะรู้ซอกซอยมากเลยครับ แล้วก็เป็นคนตัวเล็กผิวขาว
ครับ
ผมสั้นใส่แว่นครับ
อืม เรา เราอยากฝากอะไรถึงคู่กรณีบ้างครับ
ก็รถต้องใช้ทำมาหากินนะครับ พังแล้วมันต้องซ่อม แล้วถ้าไม่มีผมก็ทำมาหากินไม่ได้ เพราะว่าผมต้องหาเงินเรียนด้วย
อื ม อืม ก็อยากให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบด้วย
ใช่ครับ
อืมโอเค
ก็จากที่เขาจะโดนนิดเดียว ถ้าเคลียร์ตั้งแต่แรกมันก็จบแล้ว แต่ว่าเขาเลือกที่จะหนี มันก็ต้องไปเจอตำรวจ ตำรวจเขาก็จะแจ้งข้อหาหลายข้อหาแหละพี่
อืม แล้วโดยส่วนตัวเรากับแฟนเนี่ยได้รับบาดเจ็บอะไรไหม?
อ่า ผมเจ็บเข่าเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่ารถแล้วก็อุปกรณ์ในการทำมาหากินมันเสียหาย
อืม อืม
ครับผม
ก็อยากให้เขาออกมารับผิดชอบด้วยเนาะ
ครับผม
อ๋อ โอเคครับ